สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมีคำถามคำถามหนึ่งมาถามทุกๆท่านนะครับ แล้วผมก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยลองตอบด้วยตัวเองก่อนนะครับ แล้วพอตอบเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากจะหาคำตอบเพิ่มเติม ก็ลองไปค้นคำตอบทางอินเทอร์เน็ตดูนะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยผมจะมียกตัวอย่างคำตอบอันหนึ่ง ซึ่งท่านอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งได้ตอบไว้นะครับ เป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วผมอยากจะให้ท่านวิเคราะห์คำตอบของท่านอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ไปพร้อมกับผมนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คำถามก็มีอยู่ว่า ถ้าไม่นับเรื่องสาเหตุการเมาสุราแล้วก็ อะไรคือเหตุผลที่เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน แล้ววิธีในการป้องกันคืออะไรนะครับ อะไรคืออุบัติเหตุในการอะไรคือสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน ถ้าไม่นับเรื่องของการเมาสุรา และอะไรคือวิธีในการป้องกัน นะครับ คำถามง่ายๆเลยนะครับ เป็นคำถามที่เราถามเด็กประถมนะครับ หรืออาจจะถามผู้ขับขี่ยานยนต์ทุกๆท่านนะครับนะครับ ว่าเอ้ยตอบว่าอะไรครับ ท่านลองหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน แล้วลองคิดคำตอบดูนะครับ คิดเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเปิดวิดีโอต่อนะครับ หรือว่าค่อยไปค้นหาคำตอบทางอินเทอร์เน็ต คำถามนี้ ถ้าใครให้น้องๆให้เด็กๆฟังเนี่ยนะครับ ลองให้เขาคิดดูว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้าท่านก็คิดในหัวได้ถ้าไม่นับเรื่องของการเมาสุรามีอะไรบ้าง การฝ่าฝืนกฎจราจร การหลับใน การขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด การฝ่าไฟแดงนะครับ การที่รถสภาพไม่พร้อม ถนนลื่น ทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ พวกนี้หรือการที่เราบรรทุกอะไรเยอะเกินไปนะครับ พวกนี้ก็มักจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับ แล้วข้อมูลเหล่านี้ท่านไปหาได้จากไหนนะครับ ก็หาจากกรมการขนส่งของประเทศไทยถูกไหมครับ หรือหาจาก Google เราหาเข้าไปก็ได้ว่าอะไรคือสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนมากที่สุดนะครับ มีกี่อันดับสัก10อันดับเลยก็ได้ ท่านก็ลองไปหาดูก็จะได้คำตอบประมาณนี้ถูกไหมครับ หรืออาจจะเป็นมูลนิธิเมาไม่ขับก็มีสถิติตรงนี้อยู่นะครับ หาคำตอบไม่ยากอะไรเลยนะครับถูกไหมฮะ แล้วแน่นอนว่าการป้องกันสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเป็นการป้องกันบอกว่าเราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าเราง่วงก็อย่าขับ เราอย่าดื่มของมึนเมาก่อนที่เราจะไปขับรถถูกไหมครับ ขับรถก็ต้อง แน่นอนว่าจะต้องไม่ฝ่าฝืนกฎการจราจร ทำตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด พวกนี้เป็นต้นถูกไหมครับ ทีนี้ เรารู้แล้วว่าคนส่วนใหญ่ตอบประมาณนี้นะครับ และเราหาคำตอบได้จากที่ไหนบนอินเทอร์เน็ต แต่ท่านทราบไหมครับว่าท่านอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ตอบคำตอบนี้ว่าอย่างไรนะครับ ท่านตอบไว้ว่าอย่างนี้ครับ รองจากการเมาสุราแล้วสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนคือภาวะโรคซึมเศร้า และวิธีในการป้องกันโรคซึมเศร้าของท่านที่ดีที่สุดก็คือการทานโกโก้ ท่านฟังคำตอบนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง สำหรับตัวผมนะครับผมรู้สึกเอะใจ นะครับสะท้อนใจและอีกอย่างหนึ่งผมก็รู้สึกเห็นใจผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ ถามว่าทำไมผมถึง รู้สึกแบบนี้นะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าท่านไหนที่ได้ฟังคำตอบนี้เข้าไปแล้วแล้วก็จะรู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่ใคร่จะถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าท่านไปดูข้อมูลเมื่อกี้ที่ผมบอกทางอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าท่านจะค้นหาด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าท่านจะค้นหาที่ประเทศไทยค้นหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนที่อเมริกาที่ประเทศยุโรปต่างๆประเทศแถบยุโรปต่างๆที่ญี่ปุ่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ สาเหตุเนี่ยมันไม่มีภาวะซึมเศร้าอยู่ในนั้น หาที่ไหนก็ได้ไม่มีคำว่าภาวะซึมเศร้าอยู่ในนั้นนะครับคนที่เป็นภาวะซึมเศร้าเนี่ยนะครับเขามีความเครียดมีความคิดลบมีความท้อแท้มีปัญหาทางสารเคมีในสมองอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับปัญหาของเขาหนักกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับถ้า เรายังไปโยนปัญหาให้เขาอีกอย่างหนึ่งเช่นว่าเขาเนี่ยเป็นสาเหตุรองจากการเมาสุราเลยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน ท่านกำลังโยนความผิดอันยิ่งใหญ่ไปให้กับผู้ป่วยซึมเศร้านะฮะ อันนี้ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับกับคำตอบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหตุใดจึงยกคำตอบนี้ขึ้นมานะครับแน่นอนว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าไม่รู้หรอกครับนะฮะแล้วเรื่องพวกนี้หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้หางานวิจัยได้หาสถิติได้นะครับซึ่งถ้าหามาแล้วและยังตอบแบบนี้เนี่ยก็แปลว่า คำตอบนี้ต้องเป็นคำตอบที่ท่านคิดขึ้นเองแล้วล่ะนะครับ แล้วเราลองดูก็ได้สามัญสำนึกของเราเราฟังข่าว เวลามีข่าวรถชนกันเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนครั้งยิ่งใหญ่ครั้งเล็กครั้งใหญ่ครั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับมีสักกี่ครั้งที่จะมีความเกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้ามีไหมครับ นะ โอ้โหรถชนกัน บนมอเตอร์เวย์เยอะแยะไปหมดเกิดสาเหตุเพราะว่าคนขับคนแรกที่ไปชนเขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเกิดอาการกำเริบขึ้นมาตอนนั้น ไม่มีนะครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยปัญหาที่เรากลัวมากที่สุดก็คือการฆ่าตัวตายนะครับ คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีความคิดลบเยอะมีความท้อแท้นะครับโทษตัวเองตัวเองไร้คุณค่านะครับรู้สึกตัวเองอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนำไปสู่การฆ่าตัวตาย แต่การฆ่าตัวตายของคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั้นท่านรู้หรือเปล่าว่าเกิดด้วยวิธีอะไร นะครับท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับการยิงตัวตายนะครับการกระโดดตึกตายการกระโดดแม่น้ำตายการรับประทานยาเกินขนาดแล้วก็ตายนะครับการกินยาล้างห้องน้ำตายนะครับมีนะครับแต่มีสักกี่คนที่ท่านจะได้ยินว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไปขับรถชนคนชนรถด้วยความขาดสติแล้วก็ตาย ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะฮะ หรือต่อให้เป็นกรณีที่เป็นข่าวโด่งดังมากๆ เช่นไฮโซ ขับรถชนคนตาย ขับรถชนคนโน้นคนนี้ตายเนี่ย เวลาที่ทนายมาแก้ต่าง เคยมีไหมครับว่าทนายบอกว่าไฮโซท่านนี้เป็นโรคซึมเศร้าอยู่จึงไปขับรถแล้วก็เกิดเหตุดังนั้นขึ้นมา รับรองได้ว่าท่านไม่เคยเจอแบบนี้แน่ๆนะครับ หรือถ้าเคยเจอมันอาจจะเป็นหนึ่งในพันล้าน ซึ่งมันเอามาเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะฮะ ทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ นอกเหนือจากคำตอบแรกเนี่ยมันดูแปลกประหลาดแล้วไม่ค่อยถูกแล้ว แล้วก็คำตอบที่2น่าอึ้งมากกว่านั้นอีกก็คือ โอเค โรคซึมเศร้านั้นสามารถป้องกันได้ด้วยโกโก้ เป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด ร่วมไปกับการรักษาของหมอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ร่วมไปกับการรักษาของหมอ ตรงนี้เนี่ยจริงๆคือท่านกำลังบอกว่าคนไข้เป็นโรคซึมเศร้าไปแล้ว ต้องรักษากับหมอแล้วต้องกินโกโก้ แต่การป้องกันคือการป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคซึมเศร้านะครับ เอางี้แหละ ถือซะว่ามันเป็น เราไม่นับเรื่องของการรักษาละกัน เรานับเรื่องของวิธีโดยธรรมชาติก่อนนะครับ ก็คือท่านบอกว่าไปกินโกโก้เป็นวิธีในการรักษาป้องกันโรคซึมเศร้าที่ดีที่สุด เอางี้ละกันนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ โรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชแล้วก็โรคซึมเศร้านะครับ แต่ผมทราบว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่นปัจจัยทางด้านพันธุกรรม ถ้าคนไหนเคยมีคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวเป็นโรคซึมเศร้าโรคทางด้านจิตเวช มันก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้าขึ้นมามากขึ้นในตัวท่านนะครับ สภาวะแวดล้อมการเลี้ยงดูความเครียดต่างๆ พวกนี้มีผลหมดนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าบางคนอาจจะเป็นซึมเศร้าหลังจากการคลอดลูกที่เราเรียกว่า postpartum blue นะครับ หรือจากการที่เป็น seasonal depression นะครับ ที่อเมริกาหรือที่ประเทศทางแถบยุโรปเนี่ยที่เวลาหน้าหนาวแล้วเนี่ย ชั่วโมงในแต่ละวันมันจะสั้นลง ก็คือช่วงที่มันมีพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะสั้นนิดเดียวนะครับ แล้วก็ เวลาที่มันมืดเนี่ยจะมืดนานนะครับ เวลามันมืดมากๆเนี่ยคนเราก็จะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับ พวกนี้คือเหตุผลนะฮะ ทีนี้เวลาที่เรารู้เหตุผลแล้วเนี่ย ถ้าเราไปลองคิดกันดูซิว่า เราจะป้องกันโรคซึมเศร้านี้ได้ยังไงนะครับ สารเคมีทุกอย่างมันไม่สมดุลอยู่แล้ว เราเริ่มต้นก่อนนะครับ คือการป้องกันโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะต้องอาศัยหลายๆอย่างพร้อมกัน มันไม่ใช่ใช้ของอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ท่านยกตัวอย่างโกโก้ขึ้นมา อันนี้ก็ดีแล้วครับ โกโก้หรือพวกดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมันมี สารชื่อว่า ทีโอโบรมีน ซึ่งผมเคยเล่าเรื่อง ทีโอโบรมีน ไปในวิดีโอเมื่อปี 2022 นะครับ ในวันวาเลนไทน์นะครับ ผมออกมาวันนั้นนะฮะ ว่ามันช่วยทำให้เรามีอารมณ์ดีขึ้นนะครับ อารมณ์ดีขึ้นนั้นก็อาจจะช่วยป้องกันภาวะซึมเศร้าได้ แต่นะครับ มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำวิธีนี้วิธีเดียวเนี่ย ยังไงคนก็ซึมเศร้าได้นะครับ ทีนี้ อินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ก็อาจจะแย้งผมในแง่ว่ามีงานวิจัยเยอะแยะไปหมดเกี่ยวข้องกับสาร ทีโอโบรมีน โกโก้ ดาร์กช็อกโกแลต ในการป้องกันโรคซึมเศร้า ก็ถูกของท่านนะครับ แต่ถ้าท่านไปดูซะหน่อยเลยว่างานวิจัยเหล่านั้นเขาเขียนไว้ว่าอะไรนะครับ รวมทั้งงานวิจัยล่าสุด ซึ่ง เท่าที่ผมเคยอ่านมาเนี่ยในปี 2022 นะครับ เรื่องเป็น systematic review and meta-analysis ของงานวิจัยหลาย ๆ งานที่เกี่ยวข้องกับโกโก้ของทีโอโบรมีนเนี่ยเอามารวมกันนะครับ เขาพบว่าอาจจะมีส่วนช่วยทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้นได้นะครับ อารมณ์ของเราดีขึ้นได้ แต่ถ้าไปดูรายงานแล้วก็จะพบว่างานวิจัยเหล่านี้นั้นทำเป็นงานวิจัยแบบดูย้อนหลังนะครับ และที่สำคัญก็คือ ไม่มีการควบคุมกลุ่มตัวอย่าง ติดตามผลไปไม่นานนะครับ แล้วก็กลุ่มตัวอย่างก็ไม่เยอะนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราทำงานวิจัยกับกลุ่มตัวอย่างที่เล็กนะครับ ไม่ได้มีการควบคุมตัวแปรต่างๆทำแล้วก็ดูไปในอนาคตไม่นาน เช่น ในงานวิจัยเนี่ยเขาจะดูไม่กี่วันเองนะครับ บางคนก็ดูแค่ไม่กี่อาทิตย์เอง ซึ่งมันไม่ใช่ระยะยาว ยังไม่ได้บอกเลยว่าเฮ้ยใน1อาทิตย์ในคนเราจะไม่เกิดโรคซึมเศร้า คือโรคซึมเศร้ามันจะเกิดขึ้นใน1อาทิตย์เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ โรคซึมเศร้าเนี่ยโดยหลักการของเขาเนี่ยนะครับ คือจะต้องมีอาการผิดปกติพวกนี้นะครับ ต่อเนื่องกัน2อาทิตย์เป็นอย่างน้อยนะฮะ ต่อเนื่องกัน2อาทิตย์ ไม่ใช่ว่าไม่กี่วันหรือแค่อาทิตย์เดียวแล้วมันไม่เกิดโรคซึมเศร้านะครับ ไม่ได้นะฮะมันก็ต้องใช้เวลาของมัน ดังนั้นเนี่ยงานวิจัยพวกนี้มีจุดบกพร่องนะครับ แล้วมันก็ขนาดงานวิจัยพวกนี้นะครับ ยังไม่ได้สรุปเลยว่าโกโก้เป็นสารที่ดีที่สุด หรือเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคซึมเศร้า นี่ขนาดงานวิจัยนะครับเขายังไม่สรุปแบบท่านเลยนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ ที่ได้ฟังคำตอบนี้ท่านไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องโทษตัวเองนะครับ ไม่ใช่ความผิดของท่านนะครับ ทีนี้โรคซึมเศร้ามันป้องกันได้อย่างไงนะครับ มันต้องประกอบด้วยหลาย ๆ อย่าง อาหารการกินสมบูรณ์ครบ 5 หมู่แน่นอนมันช่วยได้นะครับ อาจจะกินโกโก้เสริม กินดาร์กช็อกโกแลตเสริม อันนี้ช่วยได้ทำให้อารมณ์ของท่านดีนะครับ การไปเจอแสงแดดให้สั้นสร้างวิตามินดีขึ้นมาในร่างกาย เพราะว่าวิตามินดีมันมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างซีโรโทนินแล้วก็โดปามีนในร่างกายทำให้ท่านมีความสุขเพิ่มขึ้นนี้ช่วยนะครับ การออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับที่เป็น moderate intensity exercise นะครับ ผมเคยได้ยินอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยแค่เบาๆในบ้านก็เพียงพอแล้วนะครับ การทำงานบ้านการเดินไปมาในบ้านนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่า light intensity exercise ไม่มีประโยชน์ในทางด้านการแพทย์การสุขภาพ ถ้าท่านมีเวลาไปดูเรื่องของงานวิจัยต่างๆ เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย ท่านก็จะพบว่าทุกๆอย่าง ซึ่งบอกว่าการออกกำลังกายที่มีประโยชน์กับร่างกาย มันคืออะไร การออกกำลังกายที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนั้น ก็จะพบว่ามันเป็นระดับ moderate intensity exercise ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะ ไม่มี low intensity exercise แต่อย่างใดนะครับ มันแปลว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิก การวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานนะครับ พวกนี้นะครับถึงจะมีส่วนช่วย การเดินไปมาอยู่ในบ้าน พวกนี้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ หรือการเดินช้าๆ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเช่นกันนะครับ มันมีความสำคัญตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากการออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ นอนหลับให้ครบเวลานะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่นอนไม่หลับนอนแล้วมีปัญหาก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์ว่าท่านมีปัญหาทางด้านการนอนหลับอะไรไหมต้องไปแก้ไขตรงนั้นนะครับ การไม่พึ่งยาเสพติดนะครับ ยาเสพติดเป็นส่วนที่ทำให้มีปัญหาทางระบบประสาทได้นะครับ ไม่ว่าเป็น ไม่ว่าท่านจะดื่มเหล้านะครับสุราสูบบุหรี่หรือว่ากรณีใช้ เรื่องของกัญชากัญชานี่ก็ตัวดีอีกนะครับกัญชากระท่อมพวกนี้นะครับผมก็ต้องขอคัดค้านคนที่เห็นด้วยกับกัญชานะครับเพราะว่า ท่านลองไปดูเลยก็ได้นะครับถ้าถามหมอทางด้านจิตเวชที่สามารถดูแลคนไข้จิตเวชเยอะๆนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าคนไหนที่เป็นคนไข้จิตเวชของเขาที่คุมอาการได้ดีแล้วอ่ะเมื่อไปใช้กัญชาก็มักจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมานะครับบางคนบอกว่าใช้แล้วเอ๊ะเนี่ยหลับได้ดีอารมณ์ดีทุกๆอย่างดีนะครับ แต่นั่นก็คือระยะสั้นถ้าระยะยาวๆเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหากับร่างกายขึ้นมาได้การนอนหลับก็อาจจะผิดปกติได้นะครับท่านก็ต้องลองไปพิจารณาตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าท่านจะใช้ต่ออันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับสำหรับตัวผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กัญชานะครับ เพราะว่าโรคซึมเศร้าพวกนี้ก็จะยิ่งมีปัญหาได้อีกนะครับ เรารู้ว่าโอเค รับประทานอาหารให้สมดุลให้เหมาะสมนะครับไม่สุดโต่งจนเกินไปนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอนะครับหลีกเลี่ยงยาเสพติดและที่สำคัญคือจะต้องลดความเครียดนะครับลดความเครียดให้ได้นะครับความเครียดแล้วก็ความคิดลบนะครับอย่ามีคิดลบเยอะเราต้องมองโลกในแง่บวกนะครับของทุกอย่างในโลกเนี่ยเรามองได้หลายด้านนะครับได้ด้านลบก็ได้ด้านบวกก็ได้แต่ถ้าท่านมองในด้านลบก็จะเกิดปัญหาขึ้นเยอะแยะไปหมดนะครับถ้าท่านมองในแง่บวกแน่นอนโลกของท่านก็จะสดใสเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เป็นความสำคัญมากๆที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับ ทุกๆคนนะครับกับคนรอบตัวถ้าเรามีโรคซึมเศร้าเราจะเป็นยังไงครับเราจะเก็บตัวอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวอันนี้จะยิ่งทำให้ยิ่งเป็นใหญ่เลยนะครับการออกไปเจอเพื่อนฝูงการไปทำกิจกรรมการไปในที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนนะครับสร้างความแปลกใหม่ให้กับชีวิตมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะป้องกันการเกิดโรคซึมเศร้าขึ้นมาได้นะครับดังนั้นโดยสรุปวิธีในการป้องกันโรคซึมเศร้านะครับก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการรับประทานอาหารให้ครบหมู่นะครับถ้าจะทานอาหารที่เป็นโกโก้หรือช็อกโกแลตเสริมก็ได้นะครับแต่ช็อกโกแลตหรือโกโก้หรือโกโก้ mass โกโก้ nib อะไรพวกนี้นะครับอย่างเดียวไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคซึมเศร้านะครับ นอกเหนือจากนี้ก็คือการ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับอย่าเอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับมันเข้าสังคมนะครับเจอกับคนต่างๆมากมายนะครับคิดบวกเข้าไว้นะครับพวกนี้ช่วยได้หมดนะครับ เรามาถึงตรงนี้ผมก็อยากจะให้กำลังใจกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามากๆที่ได้ยินคำตอบนี้ไปนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้วิเคราะห์และตรงนี้ผมอยากจะทิ้งเป็นคำถามให้ทุกๆท่านเอาไปคิดต่อนะครับว่า คำถามที่บอกว่า ถ้าไม่นับการเมาสุราแล้วเหตุผลที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนมากที่สุดคืออะไรถ้าตอบว่า สาเหตุ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนคือโรคซึมเศร้าและวิธีที่ป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการกินโกโก้ ถามว่าเหตุผลอะไรที่อินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้จะต้องตอบด้วยคำตอบนี้ ทำไมอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ถึงตอบเหตุผลด้วย ตอบคำถามนี้ด้วยคำตอบนี้ นะครับถามว่าทำไมถึงตอบคำถามนี้ผมบอกเลยข้อแรกก็คือ ไม่ใช่เหตุผลเพราะว่าท่านอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ไม่รู้หรอกครับเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดคนที่ฉลาดขนาดนี้เนี่ยการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตการดูงานวิจัยการดูสถิติเนี่ยไม่ยากหรอกครับสามารถที่จะหาได้ชัดเจนเลยนะครับหาได้เลยนะฮะ ว่าอุบัติเหตุทางท้องถนนเกิดจากอะไรบ้างวิธีในการป้องกันโรคซึมเศร้าทำอย่างไรบ้างแล้วโกโก้นี่มันเป็นวิธีที่จะป้องกันโรคซึมเศร้าที่ดีที่สุดได้หรือเปล่าก็ตอบเลยว่าถ้าเราหาข้อมูลมาก็ต้องตอบว่าของพวกนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ ตอบว่า โรคซึมเศร้าเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนแล้วโกโก้เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด มันต้องมีเรื่องของประโยชน์อะไรสักอย่างขึ้นมาเกี่ยวข้องที่ผลประโยชน์ตรงนี้จะตกแก่อินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าคำตอบจริงๆมันไม่ถูกแล้วอะแล้วการหาคำตอบที่จริงๆมันไม่ได้หายากนะครับผมฝากท่านไปคิดตรงนี้ สักหน่อยแล้วครับว่า เวลาที่เราเจอคำตอบแปลกๆแบบนี้นะครับหรือว่าเจอสิ่งที่เราไม่มั่นใจสิ่งที่มันดูดีเกินจริงสิ่งที่มันจะตอบโจทย์เรามากจนเกินไปเนี่ยประเด็นแรกอยากให้ท่านมองก่อนว่าผลประโยชน์ของการที่ท่านทำแบบนั้นเนี่ยมันจะตกอยู่กับใคร นะครับ ผลประโยชน์อะไรนะครับผลประโยชน์ที่บอกว่า คนเป็นโรคซึมเศร้ากินโกโก้เป็นวิธีในการป้องกันโรคซึมเศร้าที่ดีที่สุดถ้าท่านทำตามเนี่ย นะครับท่านซื้อโกโก้มาทานนะครับผลประโยชน์ไปอยู่ตรงไหน นะครับท่านลองคิดในแง่นี้แล้วตอบคำถามดูสิครับว่า ท่านรู้หรือเปล่าว่าทำไมอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้จึงตอบคำถามแบบนี้นะครับผมฝากท่านไปคิดดูแล้วกันผมจะไม่เฉลยคำตอบนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการบอกว่าผมชี้นำจนเกินไปท่านลองคิดของท่านเองดูแล้วกันนะครับและสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าทุกๆท่านนะครับถ้าท่านได้ฟังคำตอบไปแล้วแล้วท่านรู้สึกท้อแท้รู้สึกถึงว่ามีคนมาโทษท่านท่านไม่ต้องท้อแท้น้อยใจไปนะครับเพราะว่า มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับความจริงเป็นเช่นไรมันก็เป็นเช่นนั้นนะครับความจริงมันไม่ใช่เป็นอย่างที่ อินฟลูเอนเซอร์ท่านนั้นบอกท่านไม่ต้องเสียใจไปนะครับถ้าท่านมีความทุกข์ใจมากนะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแย่นะครับ ท่านหาความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะครับจากจิตแพทย์นะครับ แล้วก็หวังว่าท่านจะดีขึ้นนะครับรีบรักษานะครับรักษาแล้วมันดีขึ้นได้นะครับ แล้วโรคซึมเศร้ามันก็หายได้ขอแค่ท่านรักษาสม่ำเสมอแล้วก็ปรึกษาคุณหมอทางด้านจิตเวชนะครับปรับวิธีความคิดนะครับทำด้วยวิธีป้องกันเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนเพียงพอหลีกเลี่ยงยาเสพติดมีงานอดิเรกทำคิดในแง่บวกนะครับมองโลกในแง่ดีนะครับ เข้าสังคมคุยกับคนอื่นๆทำอะไรที่แปลกใหม่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ